เจ้าอลไรกันมาก็เลยลวในนั <t os> <t os> ่นะวะแมนบ่อเอาว่าเนี่ยบ่จะไปแท้เนี่ยได้แล้วเฮาหาไปหาบบท่านในว่าเขาไปจากนอนก่อนมันบบได้เลยเฮาคนใจหอนว่าอกแล้วก็จนอนเนาะโอ้ยนอนจะกอนจะว่ามันชีเป็นไปย่างเลยมันมันมันบบเจือนคือจะพังห่วยจะพังน้องดอกเ ไป่ิไปบอกว่าดีกอดกับเมียเฮาเนี่แหละกอดเมียเฮาก็บอกว่าดีกอด่าวเมียกอดนี่แม่นแล้วกอดกได้นนี้ชาวเมียกอดเขาบอกว่าชาวดีกอดนะนี่ชาวเมียกอดเขาจะถือแล้วแลกเงินบ่าหน่งบอกว่ถือได้ทีได้ไปหาได้ถ้าเงินถือไปแล้วเบเนตวขมื่อบ้านเจ้าอยใน ออเอาเมื่อพุ่นเล็กชิยู่ไปใช่ไหมฮะคงอยากเอามาพี่บ่แม่ก็ชิไปนอนชิไปชูเจ้าได้คอยอยากเอามาน้องอยู่น้อข่อยพี่ได้่อยแห่งบ่มีคนจะได้มีอันนี้ได้พอดีบัดบ่ลิลินได้ข่อยไหนี่ยเ <c oughs> จ้าหุตเออเจ้าหุจักบ่เจ้าชื่อเฉื่อชื่อแพนนั่นมันพอดีบริบรบ่กระชบบุงชะกอนโอ้พอดีอันนี้พอดีงามพอดีหนาหนาเฮากะ

อัน <osc> นีคอยบวกกาปั๊มได้กังเวนเลยเหาแล้วคอยแท่นนาติกลางคืนได้พ่อใหญ่ขณะได้หน่อยหน่อยบนตะนาติกลางคืนเพื่อนว่ะคอยถามว่านักเท่าไหร่เจ้านะหกสิบป๊ะตัวหกสิบโลอย่างหกสิบโลอันผู้นี้แล้วผู้ว่านำคอยนำนาข่าวบ่น้นำหนักจะปั๊มได้บ่างหกสิบโลฮะแง่ใดผู้หญิงหกสิบโลได้เขาก็คอยปั๊มเอาหมาแล้วแล้วผู้หญิงเอ้าแล้วพ่อใหญ่จิบปิ้วปานนลบอก บอกมันมดช้ำมันแี่น้อยงอคอนงางพูดเนาะบ่มันมดช้ำเคตาปาดบอกเนี่ยกว่าพุ่นแลยชิบูช้ำเคตาแกรดในพันหยังเนาะช้ำการเคตาปาดตัวแม่เป็นใหญ่เนาะพะญ่ะตัวผู้ตัวน้อยๆชำเนียก่อยเนี่ยยังได้เสยเนาะมันบ่ย่านดอกผู้หญิงใหญ่เขาบ่ย่านเลยบ่ย่านแต่ผู้หญิงน้อยย่านแต่ผู้หญิงน้อยคัดว่าผู้ชายใหญ่ไม่หญิงน้อยนั่นโมได้โอ้หะ เาเนียว่าผู้หญิงใหญ่เนาะผู้ชายน้อยนะมันมันสบายเขาแล้วเขาเนาะนาหนาหนาปะหญเนาะใหญ่ใหญ่ลีเราเนี่ยใหญ่ลคยเล่ามันชงมันใหญ่ชะมอว่าพะยใหญ่ชะมอ่าบอกแข่งขานได้หมดบอกได้่วนบอว่าเจาชุบอกพย่าจะบอกว่าก็โตนี่บางใหญ่เลแข่งน้อยหนึ่งมาได้ได้เจ้าชะมืเพียงบาลาบอ ยกชีวังนั่นแหรอก็มันชีบวยืดใช้กันมั่พื่อนายมันเป็ยากโดนนั่นเนาะเดี่ยวมันเนาะจับช่องพามือปู่ยังทำไงจับช่องพามือนาเขาเช้าไปแล้วง่ายได้หนอตู่นเนาะคนขดคนขาวชับเนาะตู่มเป็นมากคนขาวฉับเนาะใช้ชีตาฮะเช้าใช้ชีตาจักตาบอดีพื่อนาย เบิ Bro, would like look ้งคักลัวตาป่น่ะเป็นบุญตาเน่ยจะเบิ้งนำยู่เดี๋ยวนี้นะให้เบิ้งดีบ่อตุให้ดูลานเบิ้งดีบ่อเดี๋ยวนี้หมดแล้วบอกออกกล้องเลยยันรอยันรอใายนะเราคดินี่ต้องกาัจแคหน่อยเราเห็นเราเห็นคอยแล้วเราเออเห็นแล้วครอบครัวนี่เห็นเบิ้ดเราอะงัวเจ้าท่านันโตท่านี่โตเอ้าคือเราคือโล้วคือ hou งัวเป็นไง เขผู้เจ้าแย่งไปเบิดร์ตเนาะแย่งไปไดนเราวทำฮอดอันชิเมียนหลุดนั่นบอแล้วหูหมดมันเราจิตติดจันทร์เราเทียมบ่เหื่นแล้วฮะจกเบอสเราติดอยู่พี่แล้วเราบ่ติดแล้วอยู่พื่นเรก็ติดอยู่พี่แล้วยังเราหูอันเห็นเป็นเงินมาลบมามอบจากเราตัวบ่อย่างประกลศเบ่ตัวบ่ตัวเขาก็มาหนักพ่อเมื่อย์พี่ยังเนาะ นั่นเป็นช่างยาเลยตัวตัวเลยคนใหญ่ตัวคนใหญ่เลยจ้ำเป็นแล้วเฮาก็ดีัเช่นอะไรเนาะใคนว่าชิไปปุ้นไปข่าวไปตีเอามเขาบ่ได้ไปโทษเห่าเขาบอกกันคืออันนี้เลยนี่คนบ่เห็นหน้ากันเห็นแต่ในโทรศัพท์นี่เนาะเปิดกล้องมือถือกระปิดเห็นแล้วเห็นเราเนาะวันนี้เรากระปิดเปิดให้เราเบิ้งบัดนอย่างเช่นเนาะ กนข้างเป็นก็พอบึงอยู่วะพ่อใหญ่คนก็งามหน้าตากับพอเบิึงอยู่วะเพราะเขาวัดได้อยู่บ่โย่ก็ได้เนลยเนาะใครโยกเขาวัดได้เนี่ยยันเขาวัดบ่ได้บ่ต้องเอามาเด้ะพ่อใหญ่โย่ธรรมดาบ้านเมืองคนเราเนาะหรือฮักจะไปว่าวได้ด้วยมันเท้านี่ลงไปทั้งอันทั้งอันตะโอยนี่บ่มีหอดวัดอือบ่มีมอม่เนาะ แปว่าคอยไหวพระนี่ไหวไหวพระไหวคุณเสปอนก็เมืองน้องมีวัดเดียวครับเนี่ยคอยเอามาจากบ้านกลังนี่เมืองโจยนี่ลงกมาจะมาชันอยู่เจ้าเป็นอย่างยังคอยเจ้าเห็ดหยังวะชนะของขึ้นไปตังคอยไหวพระอืออะไรเจ้าเจ้ามาเห็นชันด้บยบาประยะอืออะไรระยะในเหีดคอยเย็บพันมาเบ่งนี่บ่เป็นนี่อือบัดเอามาแล้วมันงามกว่าชุดเงินเคยเยบพันอีกมันเห็ดเป็นมันเห็ดเป็นน่ะอ้าว มอดเมื่อวันชินแล้วมันผุดมันไปเกาะเอาไปตองมาเป็นไรอีกนานเลยครับแบบเขาบ่เคยยิบเนาะชมเขาบ่เคยเห็นแล้วเป็นไรนี่นั่นแหละพอเขาหักเป็นโท้ติดหักบ่อหักจังหวะมันงึดมันอยู่ดี่มันเป็นอะไรท้อในติดจนว่ามันมอดเองเปิดใหม่โท้ใหม่กระติดอีกจังหวะมันมันเป็นอะไรดีพอจังหวะมันเวลาตอนท้โท้อไปหาพ่อโตอีกเป็นบ่ มันก <icana> ็โทรมาแต่ว่าพ่อตู่บอหลับเขาก็บ่งอกนั่นเอ้าเจัาว่าเขาเกี่ยตัวนี้บ่จักตู่เจัาว่าเขาให้แนวนั้นบ่จักเจ้าบ่หลับใส่เพิ่นมันแมนแล้วพ่อใหญ่บ่หลับเขาก็น้อยใจเลยผู้หญิงผู้หญิงเป็นขี้น้อยใจอยู่แล้วทั้งตู้กระโถไปช้งชาบบอหลับกรธรรมดาลูกติดลูกบ่นของมันบ่งบอกบ่งบอกเร่องนี้ของเรื่องฉันยานบ่ดี ครับคือว่าแล้วบ้านเขาบ่จะมีทะยานเลไใดเลมันไม่ทะยาน่เอามันลงมาบ้านมันยังกระติ๊ดขัดแล้วพ่อใหญ่บ่มีทะยานกรติดมันผับ่บหับเฮาน่ะเฮามางเงิดตัวนี้เหรอจำรับบ่ได้ป่ะพ่อใหญ่อยากลับแล้วมันตัดไปเนาะบ่บ่วหับเนาะมันโทรมาเฮาก็บ่บหับมันอีกอืงบ่งรู้มันพ่อใหญ่พ่อใหญ่บ่เฮ็ดแบบซั่นเขาหามันสิน้อยบ่เจ้าลับรถคั่นเขาโทรมาเจ้าว่าเขายันเจ้าเชียร์เงินพ่อใหญ่อเจ้ามองเงินดีเลย อันเดียอันเดียเก่มับบับเกียมตัวไปญ่าฮับแน่นอนบนีตับัับคันฮับเนี่ยเอาากัวบ้อใส่ไปบมีญญานลยเนาะติแมนบัวติแมนบต้งใส่เป็นเครียอแล้วตจังหวะบัเอากรเาัวันอยู่บัวเปนเฮาบัวยังฮับไปแน่จะอยู่ได้ใช้เขาจะส่งเงินไปหาลูกให้ลูกอ๋อวันนี้ช่วพูดละ ธรรมดา้จังเถือเฮาไดกเลยเนาะเจ้าทีมโทรศัพท์ไปอยู่อนลราไปเหตุวียกบอก่ไเจ้าบ่กเห็ดกบ่มีคนมันอือหราออันนี้นอย่างนี้อันนมอินวราว่ามันไปเหตุการอยู่ชวนคุจีนก็ได้เมียเจ้าออนานันก็บอกคิดมันไม่ยากดอกนันเนาะแนวมันเนาะ จับช่องพามือผู้จังเนาะพ่อใหญ่จับช่องพามือผู้จังเนาอนาเขาชาไว้แล้วง่ายได้เนาะตู่เนาะคนเป็นคนขาวชอบหลาะตู่มันมาคนข่าฉับเนาะใช้ชีตาฮะชาวใช้ชีตาจักตาบอดีพ่อใหญ่บังคับว่าตาเป็นบุญตาเ่ยจะเบิ้งนำยู่เด้อเนี่ยนะให้เบิ้งดิวบอตู่ให้ดูกลานเบิ้งอยู่บอเด้อเนี่ยหมดแล้วบอคล้องเด้แล้นยันเรอหายนะ เราฟลินนี้คือกันจแคหน่อยเราเห็นเราเห็นคอยแล้วเราแล้วเบิ่งเบิดแล้วครอบครัวนี่เห็นเบิดเราอ่ะงัวเจ้าทนัันตัวทนี่ตัเอ้าเราคือฮู้ักเบิดแล้วคือฮู้งัวเป็นไงอ้าขอบุเจ้าแย่งไปเบิดงเลยเนาะเฮงไปไหนเราทำฮอดอันชิเมียนโลดนั่นเราเห็นแล้วมันเราติดจานเราเทียมเราเห็นแล้วอ้าวชักเลยบอเราติดอยู่พี่แล้วเราบอติดแล้วอยู่พูนเราก็ติดอยู่พี่แล้วยังเราฮู เห็นปเป็นเงินมาโลดนมามอบจากเราตัวบาอย่างบุกะบาตัวจากเลยตัวเขาก็มาตัวคือว่าปั๊บรถนักพ่อเมย์พี่เซ้งเนาะนั่นพี่เซ้งยาเลยตัวกับตัวเลยเฮ้ยคนใหญ่ตัวคนใหญ่แหละจำเป็นแล้วเขาก็ดีเช่นเป็นใครว่าชิไปปุ่นไปข่าวไปตีเขาบริเวณเป็นโทษเขาเขาบอกกันคือในนี่เลยนี่คนบราเห็นหน้ากันเห็นแต่ในโทรศัพท์นี่เนาะเปิดกล้องมันก็เปิดเห็นแล้วเห็นเราแล้ว วันนี feels, verdad, like <c oughs> <c oughs> ้เราก็เพิดเพิดให้เราเบิ้งบัดนอย่างชี้เนาะคนก็เห็นกันได้พอเบิ้งอยู่ว่านพ่อใหญ่คนก็งามหน้าตาก็พอเบิ้งอยู่บ้า็เขาวัดได้อยู่บ่โย่มันก็ได้แล้วเนาะเขาได้อยู่เราขวัดใครโย่เขาวัดได้เนี่ยยันเขาวัดบ่ได้บ่ต้องเอามาได้พ่อใหญ่โย่ธรรมดาบ้านเมืองคนลาวเนาะฮักชุบไปว่าวได้ด้วยกันแถวเนี่ยลงไปทางทั้งอตะโอยเนี่ยบ่ไม่หดวัด อืบ่มีมาเลยเนาะแปลว่าคอยไหวพระนี่ไหวไหวพระไหวคุณคอยซีโปนก็เมืองนองมีวัดเดียวค่ะมเนี่ยคอยเอามาจากบ้านกางนี่เมืองโจยลงมาจะมาชันอยู่เจ้าเป็นหยังคอยว่าเจ้าเฮ็ดหยัง่เมะ่องเช่นนั้นคอยไหวพระอืออะไรเจ้าจงไว้ชันอยู่บ่บัระยะอืออะไรระยะในเฮีดคอยเย็บขันมาเบ่งนี่บ่เป็นนี่บัดเอามาแล้วมันงามกว่าชุดเงินเคยเย็บพันอีกอันนี้เป็น มันเฮ็ดเป็นน่ะอ้าวหอดเมื่อวันชินแล้วมันผุดมันเป็นเกาะเอาไปตองมาเฮ็ดเป็นไรอีนั่นเลยเขาแบบเขาบ่เคยยิ้มเนาะชุมเขาบ่เคยเห็นแล้วเป็นไรนี่นั่นแหละคอยคอยหักเป็นโทษติดหักบ่ชหักจะว่ามันเงดมันอยู่เด่นเด่นมันเฮ็ดอะไรอยี้โทษในติดจนว่ามันหมดเองเปิดใหม่โทรใหม่กระติดอีกจังหวะมันมันเป็นอะไรเดอยจังหวะมันเวลานั้นโทรโทรมาหาพ่อโตอีกเป็นบ่ มันกระโทตมาแต่ว่าพอตูบอหลับเขาก็บ่งอบนั่นเจ้าว่าเขาเครียดตัวนี้ป๋าแจ๊คตู้อยในนจ้าว่าเขาให้นนั้นบ่จักเจ้าบอหลับสายเพล่นมันแมนแล้วพอใหญ่บอหลับเขาก็น้อยใจเลยผู้หญิงผู้หญิงเป็นขี้น้อยใจอยู่แล้วเตือกเตือเตอกเปชงชะบอดหรอธรรมดาหรือติดหรือของมันบ่งหอบเนี่ยงานบ่อย คือว่าแล้บ้านเขาไ่จะมีสัญานกมันมมีสัญามันมีสัญาปานมันยังกระติดติดมันบวหับเหอเขามางอเนตัวนี้เหจะรับบ่ไดบ่พีใอยากลับแต่มันตัดไปเนาะบ่บวับนะมันโทรมาเขาก็บวับมันนี่บังูมันพใหญ่พัมันโทรมาเามันใชน้อยบ่เจ้ารับรถม้าหกิบฉาย